อาเพชรพารวยสวัสดีพี่น้องสู้ผู้สุขคนกับผม กสิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ฉลอง วันศุกร์ที่สิบสี่ กุมภาพันธ์สองห้าหกแปดเนาะพี่น้องมือเดียวกัน มือออกมือเดียวกัน อ้อออกมือเดียวกันสั้นตรงกันครับสิบสี่วันวาเลนไทน์เนาะพี่น้องเนาะ อันเบอร์นี่บ่ยังดอกพี่น้อง เบอร์ ไอ ดี ไลน์เข้ากลุ่มฟรีแล้วพี่น้องเด้อมีแนวทาง ฮานอยลาวรัฐบาลไทยก็มีได้อพี่น้องเด้อ อันนี้ผลมือวันพุธพี่น้องเลขบนมันออกศูนย์สี่ห้า ล่างหกศูนย์พี่น้องเลย เอาเข้ามาตามกันต่อแนวทาง ลาวพัฒนาอาจารย์ฉลอง อาจารย์เพิ่นก็บ่ได้ส่งมาให้หลายงวดแล้วพี่น้อง สองงวดหรือสามงวดนี่แหละจำบ่ได้แล้ว เอามาเบิ่งกันหมุนมาก จะสั่นเขียนบ่ได้บ่ตรง เบิ่งไปนำกันไปเรื่อยเด้อพี่น้องเด้ออย่าหลุดปืดหลุดปืดอะไรเบิ่งให้นำแน่ อืมวันศุกร์เนาะ ศุกร์ที่สิบสี่ อืม ลาวพัฒนา วิ่งบนล่าง สี่ สี่กับเก้า เพิ่นเน้นที่สี่พี่น้อง อาจารย์เพิ่นเน้นให้สี่เด้อ เด่นสี่รองเก้า ส่วนจับคู่แล้วพี่น้องจับคู่จับคู่บนล่างไปกับ สี่แปด สี่เก้า สี่หก เป็นไงพี่น้อง หลักสี่ไม่ตัวมักบ่ ไม่ตัวมักตัวชอบบ่หลักสี่ เก้าแปด แปดหกโอ้เลขหก แปดห้า บ่หลายเด้เนาะพี่น้องหกคู่นี่บ่หลายเด้ หกคู่นี่บ่หลาย ส่วนตัวเน้นเนาะพี่น้อง ตัวเน้น สี่แปด สี่เก้า สี่หกให้ว่าเน้นติดสี่เนาะพี่น้อง แต่ว่าแปดห้านี่เพิ่นก็เน้นที่กัน ตัวบ่เน้นนี่ตัวร่องนี่มีสองคู่พี่น้องเพิ่นเน้นให้สี่คู่ ตัวร่องนี่ก็แม่น เก้าแปดแปดหกนี่แหละพี่น้องตัวกันตัวร่องเพิ่นเนาะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อลาวพัฒนา วันศุกร์ที่สิบสี่ของอาจารย์ฉลองบนล่างเพิ่นให้สี่กับเก้าเพิ่นเน้นสี่ ส่วนจับคู่นี่ก็สี่แปดสี่เก้าสี่หก เขียนผิดได้อพี่น้องนี่เพิ่นให้แปดเก้าไม่เขียนเก้าแปดแต่ว่าเพิ่นก็ให้บนล่างไปกับผู้เก่าละตัวเดียวกัน แปดหกแล้วก็แปดห้าเพิ่นเน้นให้สี่แปดสี่เก้าสี่หกแล้วครับ แปดห้าเน้นสี่คู่ เพิ่นก็ให้บนล่างไปกับผู้เก่าแล้วพี่น้องนี่เขียนเพิ่นให้แปด เก้า ไปเขียนเก้าแปด เห็นบ่ลายมือของเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็ให้ไปกลับผู้เก่าพี่น้องเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลัก บ่ได้ปักหลักสิบหลักหน่วยบนล่างไปกลับเห็นบ่ ตัวเพิ่นวงกลมเป็นตัวเน้น เห็นบ่เพิ่นเน้นสี่ ตัวขีดสุดสีชมพูนี่เป็นตัวเน้น สี่แปดสี่เก้าสี่หกนี่แปดห้านี่ เป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นนะพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพานตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะพี่น้องเด้อ ก็ขอบคุญขอบคุณอาจารย์หลายๆ ขอให้พี่น้องโชคหมานเฮงๆรวยๆผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ขอให้หมานสุผู้สุคน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม